โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็น อีเวนต์การ์ดตัวละครนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรอีเวนต์กล่องทดลองอ๋อแล้วนะครับก็มีตัวละครมาใหม่หนึ่งตัว แล้วก็เหมือนจะมีเลหลังไม่กี่ตัวมั้งนะครับ แต่รอบนี้ดูไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ เออนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราไปไล่ดูดีกว่านะว่าวันนี้มันมีอะไรมาใหม่นะครับ และน่าสนใจหรือเปล่า หรือไม่น่าสนใจนะครับอ่ะอันดับแรกก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครยังสนใจที่จะกรอกโค้ดอยู่นะครับ ผมก็คือทักผมมาได้นะครับ ก็คือห้าสิบโค้ดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับใครที่แบบต้องการไม่มีเพชรจะปิดอีเวนต์อยากจะมากรอกนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ช่วงนี้คิวว่างนะครับ ทักมาก็คือ ทำได้เลย ถ้าผมว่างอยู่ไม่ได้ติดทำอะไรนะครับผมอ่าเขาทำได้เลย นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็คือห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับสำหรับการกรอกโค้ดนะครับผมอ่ะก็กรอกจนหมดอีเวนต์นะนะรับจนหมดอีเวนต์นั่นแหละคือวันที่รับ ให้ช้าจุดก็วันที่สิบเก้าเดือนสิบประมาณนั้นนะครับผมอ่านะครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ของวันนี้ก่อนก่อนดีกว่า นะครับว่ามีอะไรมาน่าสนใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะคอแห้งว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่านะว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง นะครับ ใหม่เลยเนี่ยจะเป็นอ่า อัปเดตใหม่ อีโว นะครับบูสอะไรเนี่ย บูแซฟไฟเคธี่นะครับผมตัวละครสุดแกร่งที่กลับมาอีกครั้ง ว้าว นะครับ มันแกร่งจริงเปล่าวะโอ้มีแถมจี้ด้วยแต่ต้องหา S สองอันเลยนะ ขอดู skill แป๊บหนึ่งนะทุกคนเมื่อเราอยู่บน landmark นะเมื่อจบ turn มีโอกาสเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งหนาน้ำแข็งนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโอ้ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณแบบ fix สี่เท่านะครับ เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill ที่สองก็คือเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างร่างเงาเมื่อตกอ่าร่างเงาของฉันโอกาสแบบแล้วโอ้โหแม่ง skill เดิมๆเลยของเหล่าเคที่นะครับของเพื่อน สำหรับนะครับใครที่มีเคที่หลายๆเวอร์ชันผมพูดเลยว่าข้ามไปเถอะนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับเคที่ตัวนี้ นะครับผมย้อมสีซื้อๆนะครับแค่เปลี่ยนแปลงมาเป็นหัวขาวนี่ครับผมตาฟ้าโอ้ยมันสั่งสวยอะไรงามปานนี่ <laughs> นะครับ ก็ย้อมสีนะครับผมก็ใครมีหลายเวอร์ชันแล้วคงคุณเล่นเวอร์ชันเก่าแต่ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเพชรทำเพราะทุกวันนี้อีเวนต์แต่ทุกวันนี้มันหมดเยอะมากนะครับ แต่ละอีเวนต์ในขั้นต่ำก็ โอ้ไม่จะไม่อยากพูดขั้นต่ำบางคนมันก็มีคนดวงดี แต่อย่างน้อยคุณก็มีหมื่นหมื่นกว่าแล้วทุกวันเนี้ย นะครับ ยากแล้วที่จะปิดหลักพันนะยากมากอะที่ปิดหลักพันของคุณโคตรดวงดีเลยผมพูดเลยนะครับยิ่งเป็นการ์ดตัวละครประจำเดือนนะโอ้โหคุณโคตรดวงดีเลย ถ้าคุณปิดหลักพันได้ นะครับ ก็แนะนำว่าพามนะครับ เพราะว่าเคที่มันก็ ไม่ได้มีมือหวานอะไรมันก็เป็นเอา skill เก่าๆนะทุกคนมารวมรีเมคเข้าไปใหม่นะครับผมอ่ะก็เหล่าย้อมสีก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเหล่า อีโว นะครับเคที่ทั้งหลายแค่เปลี่ยนชื่อนำหน้าเฉยนะครับทุกการ์ดแหละนะครับก็จะบางการ์ดก็อาจจะโหดหน่อยแต่บางการ์ดก็เท่าๆเดิมนะครับสำหรับการ์ดนี้ไม่สนไม่น่าสนใจนะ skill เดิมๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเอา skill มาใส่แล้วไม่ค่อยน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้แนะนำว่าคราบนะครับ ส่วน อีโว นะครับ แล้วแต่นะ ก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับคีมุนนะครับแต่ผมแนะนำว่าจะเหมือนผมจะจำได้ว่าผมพูดไปว่าคีมุนดีกว่าอยู่นะ นะครับการ์ดใบนี้นะครับเหมือนคล้ายๆกับน้องคีมุนนะครับ step การเล่น skill อะไรต่างๆนะครับผมอ่า ผมก็เคยลงคลิปรีวิวไปนะไปย้อนดูได้นะครับมีการ์ดใบนี้มั้งน่าน่าหาสุดแล้วมั้งถ้าจะเอาจริงๆอะนะครับในพวกเนี้ย สำหรับอันนี้หรออันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ นะครับ อี โอ เค ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกนั้นนะครับน่าจะเป็นการ์ดใบนี้ละมั้งน่าสนใจมากสุดละนะครับก็เหมือนเคที่นะครับสำหรับใครที่อยากจะหานะครับหรือไปย้อนย้อนไปดูคลิปรีวิวเก่าๆก็ได้นะครับผมอ่า ผมก็ลืมๆไปแล้วมันรีวิวหลายตัวมันก็ลืมอ่ะ <laughs> อ่ะนะครับอีเวนต์สะสมอะไรเนี่ยนะครับโอ้นักสะสมซูเปอร์นะครับผมสะสมยังไงนะครับ คุณมีการ์ดหรือเปล่านะครับนี่ขนาดใบอันนี้ผมยังไม่มีอีกเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ยผมยังไม่มีเหรอขนาดใบหาง่ายๆแต่ อีโว คีโอ พัตตาเนี่ยผมเหมือนผมจะเคยมีสรุปผมไม่มีเว้ย ไอ้เชี่ยสองใบได้สามร้อยครับทุกคนเอามาแลกได้นะ หรือจะเก็บมาแลกแลกแล้วหายนะทุกคนเลือกได้อันเดียวเด้อ แล้วแต่ใครจะแลกอันไหนเด้อ โอ้นักสะสมซูเปอร์ สามเหลี่ยมซูเปอร์เหรอ แล้ว แล้วแต่ใครจะเก็บใครเก็บถึงได้อันไหนก็แลกอันนั้นนะครับผมอ่ะมาแลกได้ครั้งเดียวนะมันก็หายไปนะครับอู้มีสองพันเพชรด้วยหกใบ สำหรับผมอ่ะ <laughs> โอ้ไม่มีสักอันเลยของแท้อีหลีป่ะเฮ้ยเขาไม่คือของแท้เถอะเพื่อนมันมีสักอัน ปาด โอ้โหมันดูดิมันเอาการ์ดอีโวมา เออเพื่อนผมไม่มีเหรอวะอีโว ไม่มีครับ อืม นี่ เข้าร่วมทุกอีเวนต์รับเพิ่ม สองพัน แค่คุณ login นะทุกคนนะ login คุณก็จะได้แสงพวกอันนี้มาเนี่ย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 เห็นปะเนี่ย login ตรงวันนะเนี่ยมันจะมีวันบอก login นะจะได้ สองพัน เพชรนะแล้วก็ได้การ์ดตัวละครฟรีๆมาเลยนะครับแล้วก็จี้เด้อนี่หอกนะครับแมทช็อกเกอร์นะครับผมนี่ เอาไปแทงชาละวัน เฮ้อนี่มันก็อดซิลล่าชัดๆ <laughs> ไอ้สัสเขาบอกว่าเร็วๆนี้คือใครไอ้บอกหัวฟ้าๆนั่นใช่ไหมเอ้ยมันเท่นะไอ้หัวฟ้าๆเนี่ยแล้วการพวกนี้แม่งเอฟเฟกต์การทอยเต่านี่แม่งโคตรอลังการงานสร้างมากเลยนะ ไอ้เชี่ยนะครับยิ่งไอ้ตัวอีอีพัมนี่นะแม่ง โหโคตรเท่ลาเชลก็มาแล้วแต่รัดเนี่ย รัดเนี่ยเหมือนแบบ รัดนี่เหมือนแบบ skill เหมือนการทอยเหมือนอีตัวนั้นเหรอหรือมันยังเพราะมันยังเป็นเพราะไม่อัปเดตมามันเลยเหมือนไอ้นี่แต่แม่ง skill การไอ้นี่แม่งโคตรเท่อะทุกคนเอาจริงนะเว้ย แม่งเอฟเฟกต์แม่งอย่างเอาแต่ skill ก็ไม่อย่างเอาขนาดนั้นนะ <laughs> อ่ะนี่เห็นปะเห็นเวลาทอยนี่โอ้ฟาดดาบโบเปี้ยงโอ้สายฟ้านะครับผมไม่ผมก็เอาไม่ได้เอามาเคยเอามาเล่นนี่แม่งโคตรเท่ว่ะอีเหี้ยโอ้โหแล้วแบบไอ้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไอ้เนี่ย ไม่เท่าไหร่นี่ปึ๊บลายแสงเปี้ยบนี่ ฟึบแต่ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะหรือมันเป็นเพราะมันยังไม่อัพเข้ามาวะมันเลยยังไม่เห็นท่าท่าไอ้นี่เห็นไหมมันเป็นอีตัวผู้หญิงนะ เนี่ยมันยังไม่เห็นเข้ามามันจะเท่ขนาดไหนวะเนี่ย นะครับแม่งชอบเอฟเฟกต์อีตัวนี้นะอีตัวพัมอยู่นะครับอืม ถือว่าสวยนะครับมีอะไรอีกไหมอะ ไม่มี แล้วก็มีอีเวนต์แจกฟรีแค่นั้นนะครับในร้านค้ามีอะไรอ่ะ จะข้ามก็ข้ามนะทุกคนเพราะว่าอีเวนต์มันไม่ค่อยได้จำเป็นอีเวนต์ไหนจะข้ามก็ข้ามเถอะผมว่าแนะนำเลยนะครับเพราะว่าอีเวนต์ทุกวันนี้เก็บเพชรไว้บ้างนะครับ <laughs> ตัวละครก็ต้องมีอย่างต่ำสักสามหมื่นนะครับเก็บไว้การประจำเดือนบ้าง <laughs> นะครับทุกวันนี้เน้นเน้นทำการ์ดประจำเดือนก็ได้นอกจากจากการที่โหดๆจริงๆนะเพราะว่ามันใช้เพชรเยอะนะครับถ้าคุณกะว่าทำคุณทำทุกอีเวนต์คุณมีเพชรสองสามแสนสี่ห้าแสนคุณก็ไม่พอหรอกนะครับเพราะแต่ละอีเวนต์แม่งใช้เพชรเยอะมากทุกวันเนี้ยจี้ก็แม่งแทบจะเป็นหมื่นแล้วทุกวันในชิ้นหนึ่งอะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็มีจี้อืมไม่มีอะไร ก็เป็นอีเวนต์ไอ้นี่นะทุกคน สุ่มกุญแจนะครับ โอ้พันเพชร ไม่มีไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเนี่ยสำหรับอีเวนต์นี้ นะครับกอโค้ดน่าสนใจสุดครับ <laughs> เออ มีอะไรไหมเนี่ยไม่มี ไม่ได้อะไรไม่ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจหรอก สุ่มลองดูเฉย อืมได้สีเขียวมาหนึ่ง ได้พันเพชรมาหน่อยดิ อีเวนต์ตัวละครประจำเดือนก็ซัดไปเกือบสามหมื่นเลยผมอะไอ้เหี้ยสองหมื่นห้า อืม เออแล้วก็สำหรับใครที่ถามผมมานะครับทุกคนว่าไอเนี่ยผมทักมาถามผมนะผมผมลงคลิปสอนไปแล้วนะไอตัวเนี้ยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันรับยังไงนะผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับไปไปดูในช่องได้นะครับผมเออบางคนอาจจะยังไม่เห็นไงนะครับก็บางคนถ้าแบบไม่รู้จริงๆนะผมทำคลิปลงไปสอนแล้วนะเออนะครับสอนวิธีการรับนี่แหละนะครับ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยนะครับรับยังไงนะสำหรับใครที่แบบยังยังไม่รู้ก็ยังมีคนทักมาถามอยู่นะว่าพี่มารับยังไงนะครับก็ไปดูคลิปในช่องได้นะครับผมอ่าลงไว้แล้วเด้อนะครับทุกคน นะครับบางคนทักมาถามอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออดูในช่องนะครับลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะอีกอย่างนะครับพูดครั้งสุดท้ายใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับทักมาได้เรื่อยๆจนหมดอีไม่ใช่หมดอีเวนต์ โอ้หมดอีเวนต์ของอันนี้หมดอีเวนต์ของอันเนี้ย login เนี่ย นะครับผมเออหมดอีเวนต์ของอันนี้แหละนะครับก็หมดอีเวนต์วันที่เท่าไหร่อะวันที่ยี่สิบนะครับรับสุดท้ายวันที่สุดท้ายวันที่สิบเก้าแล้วกันนะครับผมเออวันที่ยี่สิบคงไม่มีเวลากรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะหมดอีเวนต์แล้วนะครับผมก็นั่นแหละรับถึงตอนนั้นเลยนะครับทักทักมาได้เรื่อยๆนะครับก็ยังมีลูกค้าทักมาคอยทักมาเรื่อยๆนะครับทักมาก็ได้เลยทักมาก็ได้เลยเพราะคิวไม่มีนะครับผมเอออะไรประมาณนั้นนะครับว่างก็กรอกให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่ไม่สุ่มหานะทุกคนเพราะมันไม่มีอะไรใหม่เลยก็มาแนะนำให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่า มันไม่ค่อยน่าหาแล้วก็อีเวนต์วันนี้มันมีอะไรมาบ้างนะครับ เออแต่ถ้าผมว่าแม่งก็ไม่น่าเอามารีวิวอีกอยู่ดีเพราะแม่ง skill แม่งซ้ำซากอะจริง นะครับ จะหามารีวิวแม่งไอ้เชี่ย skill มันก็ซ้ำซากแบบ กลับไปกลับมาทั่วไปอ่ะเออมันก็เคยเห็นแล้วอ่ะ skill พวกเนี้ยไม่ได้มีอะไรหวือหวาใหม่นะครับ skill เงาทุกคนก็เคยเห็นแล้ว แล้ว skill หนึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากดักหนามน้ำแข็ง <laughs> ดีสุด นอกนั้นก็เป็นเมืองแพงนะครับหามารีวิวเนี่ยแม่งไม่ได้รีวิวอะไรเลย ไปดูคลาสเก่าๆรีวิวยังสนุกกว่าอีกนะครับผมมาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมทุกคนถ้าใครทำ อ่าทำเบนก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะแนะนำว่าข้ามเก็บเพชรไปก่อนแล้วกันนะครับผมช่วงนี้มันก็ใช้เพชรเยอะนะครับ ทำอีเวนต์อีเวนต์ที่สำคัญดีกว่านะครับผมก็โอเคนะครับวันนี้มีอะไรแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย